ยอกรเหนือเกศเกล้ากระหม่อมไทย สิริกิติ์มิ่งดวงใจจรัสล่า ราชกิจทิศถิ่นใดเสด็จทั่วเสมอแห่ พระเกียรติก้องเกริกฟ้า เฟื่องฟุ้งตระการกล สิบสอง สิงหามาศพร้อง เจริญชนพระเอ่ย เก้าสิบพรรษาดลดิเรกแท้ เกษมสารส่งสกลพระศกรื่นรมเฮย เสวยสุขวิสิตแล้พิราชล้ำเนานิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรหิรัญประสานการ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต พร้อมด้วยอาจารย์ ข้าราชการ พนักงานมหาวิทยาลัย บุคลากร นักเรียน และนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต